ขณะที่สาวทาทาก็เผยถึงอาการป่วยโรคไทรอยด์ว่ายังคงกำเริบอยู่เรื่อยๆ แต่ก็ต้องบินลัดฟ้าไปโปรโมทอัลบั้ม Ready for Love พร้อมทัวร์คอนเสิร์ตที่อินโดนีเซียในช่วงคริสต์มาสนี้ค่ะ
ดีมากค่ะ ตอนนี้อินโดแรงที่สุดนะคะ ก็คือ Bloody Valentine ขึ้นอันดับหนึ่งอยู่หลายหลายสถานีวิทยุอยู่นะคะ ก็คือน่าจะตั้งแต่กลางกลางเดือนธันวาเป็นต้นไปจนถึงต้นปีเนี่ยค่ะคงต้องไปอยู่อินโด ไปทำงานทั้งโปรโมชั่นแล้วก็ไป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 เขาเรียกอะไรนะคะ ไปร้องเพลง เป็นโปรโมทัวร์ยิ่งใหญ่ล่ะคะก็คงยิ่งใหญ่อยู่เพราะว่าเรียกไปช่วงเทศกาลด้วย ตอนแรกค่ะก็ถามว่าจะไปแล้วจะมีคนมาดูหรือโอ้มีแน่นอน ดีใจมากแล้วก็กลายเป็นได้รับงานจ้างไปในวันวันขึ้นปีใหม่เลย
เรื่องหนึ่งได้ข่าวไหมว่าเราเป็นหนึ่งในนักแสดงที่มีหมอดูทายว่าปีหน้าจะมีเกณฑ์แต่งสายฟ้าแลบ
จริงเหรอคะตายแล้วเกณฑ์แต่งสายฟ้าแลบ ไม่ได้แต่งหรอกค่ะ เพราะตัวเองไม่อยากจะแต่งอีกแล้ว
มุ่งมั่นตั้งใจไว้เลยเหรอ
ไม่แต่งแล้ว ไม่เอาแล้วไม่รู้แต่งไปทำไม
บอกว่าไม่อยากแต่งงานรอบสองอย่างเนี้ยไม่รู้ว่าหนุ่มหมอหวานใจคนล่าสุดจะใจฝ่อจนหมดกำลังใจทำคะแนนหรือเปล่านะคะเนี่ย